โอ้โห ดูน่าสนใจมากเลยนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปกินขนมวาฟ่าเป็นขนมที่อร่อยที่สุดในบังกลาเทศนะครับ แล้วก็เราไปดูวิธีการทำของเขาเลยว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นี่เห็นไหมทุกคนเขาทำสดๆข้างถนนเลยนะครับ ไปดูกันเลย เขาใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป
নাও পারবি না কুলের মধ্যে
แล้วก็เอาออกนะฮะ จากนั้นก็ปิดหม้อ
লোক আবো না, লোক যখন আবো আসার সময়।
ทุกคน ว้าว มาดูดาโปของเขานะครับ การทำของเขาทุกคนจะมีแป้งนี้นะ มีแป้งแล้วก็มีไส้แล้วก็มีมะพร้าวทุกคนนะ โอ้สุดยอดเลย Bye, I will get one.
10 টাকা।
Yeah, 10 taka. Okay.
Rice.
Yeah, rice.
Rice Nicola.
อ๋อทุกคนเขาบอกว่าอันนี้เป็นข้าวนะครับ แล้วก็อันนี้ what you call this?
Per piece 10 money.
Okay, I will get one piece. Yeah.
One piece 10 money.
โอเค นี่ทุกคนดูก็ทำนะครับ เป็นข้าวนะทุกคนใส่ในนี้ของเขานะครับ ใส่ในแม่พิมพ์ของเขาทุกคน แล้วก็ใส่มะพร้าวทุกคน coconut right? นี่ทุกคนมะพร้าวนะครับ ทุกคนอ่ะบังเขาใส่ไปนะครับ แล้วก็ใส่กากมะพร้าวทุกคน นี่ทุกคนพอได้แล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เขาจะอบไว้นะครับทุกคน ว้าว อบในหม้ออย่างนี้เลยนะ ดูจะมี3อย่างมีข้าว มีมะพร้าวแล้วก็มีกากมะพร้าวด้านบนนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าอร่อยมาก อันนี้ผมกินแล้วเมื่อคืน
Sugar.
Sugar and this coconut.
Coupon.
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำตาลเหมือนกับน้ำตาลแว่นนะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าวทุกคน เกล็ดมะพร้าว แล้วก็นี่เขาจะเอามาอบในนี้ฮะ about 1 minute.
30 second.
อ๋อ ประมาณครึ่งนาทีทุกคนนะ 30 วินาทีทุกคน แล้วก็เสร็จจากนั้นปุ๊บเขาก็จะเปิดออกมาแบบนี้ครับทุกคน แล้วก็เอาจานครอบเข้าไปแล้วก็แบบนี้เลยนะทุกคน โอ้โหนี่นะ แบบนี้ทุกคน Yeah, นี่ทุกคน แล้วก็แบบนี้นะครับ โอ้โห ได้แล้วทุกคน เป็นขนมของอาบังนี่นะครับ ไม่รู้ว่าขนมอะไรเหมือนกันนะนี่เขาเรียกว่าอะไร What you call this? Wafa. This is wafa. Wafa, right? อ๋อ wafa นี่ทุกคนคือขนมวาฟาของอาบังนะที่บังกลาเทศทุกคน เป็นขนมที่แบบว่า the best, the best, right? The best.
Best.
มัสดัดมัสดัดนี่ ทุกคนครับ ขนมวาฟาของบังกลาเทศนะทุกคน the best and มัสดัดนะครับในบังกลาเทศทุกคนใครมาต้องลองให้ได้นะบอกเลยว่าอร่อยมากอันนี้ทุกคน ทุกคนดูนะฮะ3 2 1บิสมิลลาห์โอ้ยน่าจะร้อนอย่างนี้น่าจะร้อนอยู่เป็นควันเลยอะน่าจะร้อนอ่ะบิสมิลลาห์ครับผมโอ้โหหวานมากเลยทุกคน มันจะมีขนมหนึ่งที่ไทยคล้ายกับนี้ทุกคน แต่ว่าผมไม่จำว่าเรียกว่าอะไรทุกคน จัดไปครั้งที่สองทุกคนบิสมิลลาห์โอ้โห ใครมาบังกลาเทศนะไม่ได้กินวาฟ่าถือว่ามาไม่ถึงบังกลาเทศทุกคน มัสดัดไปมัสดัด <laughs> โอเคทุกคน ใครมาก็อย่าลืมมาหาวาฟ่ากินได้นะครับทุกคน นั่นแหละก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะ บอกเลยว่าอร่อยมากทุกคน แค่10 ทาก้าเท่านั้นเอง ราคา 3 บาททุกคน เนี่ย ลูกนี้1ลูก 3 บาททุกคน หาที่ไหนไม่ได้แล้วในโลกนี้ทุกคน โอเคทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทริปบังกลาเทศยังมีอีกเยอะ ไปก่อนครับทุกคน আমি থাইল্যান্ড থেকে এসেছি।
<laughs>
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ তোমার নাম কি?
Mohammad Israfil Haque.
Muhammad Islam.
Israfil Haque.
Israfil Haque. আমি আব্দুল কাদের।
Muslim.
Yes, I'm Muslim.
I like it.
ทุกคนโอ้
Kader.
นี่ทุกคนนะ